ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ด การกินบ่เฮ็ดให้จ่อย มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ หลังจากริใบเมื่อวานนี้นะครับ ริใบแล้วก็มาติดกิ๊บนะครับ สำหรับการเฮ็ดเกษตรอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ถามว่าเป็นตามาเฮ็ดบ่ กะเป็นตามานะครับ เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ หักอยู่กินอยู่ใช้ก็ส่งบ้านประมาณ 50,000 60,000 นะครับ คันผู้ใดประหยัดก็ได้ส่งหลายอยู่นะครับ แต่ว่าค่าครองชีพก็สูงนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ให้แรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ นะครับ เพื่อให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้ก็มาแรงงานผ่านศึกนะครับ กองทัพแรงงานผ่านศึกก็หลายชีวิตอยู่นะครับ มาติดกิ๊บ ตอนนี้ก็พากันพักเที่ยงนะครับ พักเที่ยงสวัสดีครับ อยู่นำฮ่มไม้นะครับ เพราะว่าอยู่ในนี่ อันนี้เขาฮ้องคำนรกนะครับ ถามว่าฮ้อนบ่ ฮ้อนนะครับ เพราะว่าเป็นคำพม่าใหม่ นี่คือผ้ายางอยู่เทิงๆ นี่ครับ แต่ที่แท้จริงมันเป็นผ้าเลเซ็ตนะครับ ในการมุงนะครับ แต่ว่ามันจะถึงฤดูฝนแล้ว นายจ้างก็เลยเอาผ้าเลเซ็ต เอาผ้ายางนะครับ มามุง ถามว่าฮ้อนบ่ ก็ลองเอาถุงพลาสติกนะครับ ไปคลุมหัวแล้วก็ตากแดดเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็นี่น้องชายนะครับ น้องไม้นะครับ อันนี้ก็กองทัพแรงงานผ่านศึก อันนี้ตัวจวดเลยดินี่ ตัวจวดของผมเลยนี่ครับ เร็วขนาดนะครับ ความเร็วพันยอด อันนี้ครับ นี่เขามาติดกิ๊บพันยอด ติดจังใดวะครับ นี่สิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่ ติดจังซี่ อันนี้คือมะเขือสีม่วงนะครับ นี่เห็นบ่ เป็นดอกละ ติดจังซี่นะครับ แต่ว่าเกษตรอยู่นี่นะครับ ก็เฮ็ดแบบดีนะครับ ระบบทุกอย่างดีนี่ครับ เป็นสายน้ำหยดนะครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ เป็นสายน้ำหยดนะครับ เพราะว่าประเทศนี้ค่อนข้างที่สิแห้งนะครับ แห้ง ร้อนแห้งนะครับ เพราะว่าน้ำบ่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็ได้ผันน้ำทะเลนะครับ เข้ามานะครับ เพื่อเฮ็ดเป็นน้ำจืดนะครับ เพื่อกินเพื่อใช้นะครับ สำหรับน้ำอยู่นี่นะครับบ่มีถิ่มนะครับ น้ำถิ่มเพิ่นก็มาบำบัดนี่ครับ บำบัดมาเฮ็ดน้ำในการเกษตรคือเก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เฮ็ดจังใดบัดนี้นี่ครับ มื้อนี้ก็หลายชีวิตอยู่นะครับ เข้ามานี่ครับ ก็คำพม่าคำนี้ก็ประมาณ 30 ไร่ได้อยู่นะครับ ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่แฮงนะครับพี่น้อง ใส่กองทัพแรงงานผ่านศึกก็อยู่ประมาณ น่าจะ 10 คนนะครับ 10 กว่าคนอยู่นะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อวานนี้มาเจ็ดคนก็แล้วอยู่นะครับ หักลิใบ เขาฮ้องลิใบเนาะครับ อันนี้นี่ก็เริ่มพันยอด เห็นบ่พี่น้อง พันจั่งใดบัดนี้นี่ เฮาสิเกี่ยวมันจั่งซี้ ต้นหนึ่งเฮาสิเอาอยู่สองง่าหรือว่าสองกิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เริ่มเป็นดอกละ ถามว่าบักเขือม่วงอยู่นี่แซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่นะครับ สำหรับชนชาติยิวเพิ่นเอาไปกิน เพิ่นก็ผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็เอาชีสใส่จั่งซี้นะครับ เอาพวกผงมัสซาลาใส่ แล้วก็เพิ่นเอาไปอบนะครับ กินนะครับ กับพวกเนื้อพวกแกะนะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นแทบสิบ่กินหมูนะครับ ไก่ก็กินแต่หน้าอกนะครับ อยู่นี่น่องก็บ่ค่อยกินปานใดนะครับ กินแต่หน้าอกนะครับ นี่ครับ อันนี้เฮาติดแล้วมาแล้วนะครับ พักเที่ยงกินข้าวนะครับ สำหรับเวลาพักเที่ยงนะครับ ก็พัก 10 โมงนะครับ ถึง 10 โมงครึ่งเท่านั้นนะครับ พัก 30 นาทีในการกินข้าว แล้วก็มาลุยงานต่อนะครับ นี่ครับ แรงงานผ่านศึกนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ระบบก็เป็นสายน้ำหยดอยู่ในนี่ครับ ถามว่าเอาผ้าพลาสติกมาอีหยังเฮ็ดบ่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ น้ำบ่เปลืองครับพี่น้องนี่ สายน้ำหยด เปิดน้ำนะครับ ใช้การควบคุมโดยอยู่ปั๊มน้ำอยู่ทางนอก มันเป็นปั๊มนะครับ คือน้ำอยู่นี่ค่อนข้างที่สิแฮงนะครับ แฮงหลายเลยครับ คันท่อแตกเทื่อนึงนี่พุ่งนี่ประมาณเกือบ 20 เมตรนะครับ ความแฮงของน้ำนะครับ ในการพุ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ แรงงานผ่านศึกของเฮาก็นี่ พี่น้อง เฮ็ดมานี่ฮอดพี้แล้วครับ กองทัพทุกคนก็ตอนนี้พักกินข้าวนะครับ ผมก็เข้ามารอนะครับ รอเข้ามาโรงงานนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศนะครับ แล้วก็ถามว่ายังยิงกันบ่นะครับ สำหรับสงครามนะครับ ประเทศอิสราเอลกะบ่ส่างซานะครับ เพราะว่าทางตอนเหนือนี่ก็เจอกับฮิซบอลเลาะห์นะครับ ทางตอนใต้นี่คือหม่องผมอยู่นี่ก็ติดกับกาซานะครับ ก็ปะทะกับกลุ่มฮามาสนะครับ ฮามาสนะครับ แต่ว่าก็อยู่โมชาบผมอยู่ก็คือโมชาบชูวานะครับ ก็ค่อนข้างที่สิปลอดภัยดีนะครับ เพราะว่าเขายิงขวมไหมครับ ขีปนาวุธก็ยิงขวมตลอดนะครับ บ่ว่าสิเป็นนั่นแหละ สัญญาณเตือนภัยก็ดีอยู่นะครับ คนที่ป้องกันก็คือไอรอนโดมนะครับ ของอิสราเอลนะครับ ตอนนี้ก็สหรัฐก็ส่งไอ้เครื่องยิงขีปนาวุธเข้ามานะครับ กองทัพสหรัฐก็เข้ามาซ่อยเหลืออิสราเอลนะครับ ก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทางบ้านนะครับผม นี่ครับ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าแรงงานผ่านศึกก็ดูแลตัวเองนะครับ นี่ละ จากบ้านมานะครับ ผมก็กลับคืนมาในรอบ 17 ปีนี่ก็รู้สึกว่าก็แฮงบ่สู้เด็กน้อยวัยรุ่นแล้วครับ ตอนนั้น 23 ตอนนี้ 40 ก็โอ้ สู้วัยรุ่นบ่ได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลงเฮ็ดงานก่อนนะครับ สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ